เฮ้ย ทำไมโยกเยกไม่มีคนเลยล่ะ <gasps> พอเปิดเครื่องเล่นใหม่โยกเยกก็ไม่มีคน อ่ะ ลืม เอาล่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่มาดามเบิร์นเล่และนี่ก็ Planet Coaster นะคะ กับหิ่งห้อยปลาของเรา โอ้โห เรามีการแบบว่า เอ่ม ตรงนี้น่าจะต้องลบทิ้ง เรามีการ มีการจัดสรรปันส่วนนะฮะ นิดนึง โอเค ในส่วนของโยกเยกขยับไปมาของเราเนี่ย ผู้คนเริ่มน้อยเนาะ เพราะว่าเขาน่าจะหลั่งไหลไปที่วงล้อพิงคุพิงคุอันนี้ เออ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย Star Wheel เหรอ เราก็เปลี่ยนเป็น เออ พิงคุเวล พิง พิงคุเวล มันก็มาจาก เออ เขาเรียกว่าอะไรดี วงล้อสีจมปู พิงคุเวล พิงคุเวลตัวนี้คนอย่างเยอะนะฮะ เราคิดราคาไม่แพงด้วย แต่คนก็ยังมองว่ามันแพงอยู่ดี แต่แบบค่อนข้างน้อย เออ เดี๋ยวเราจะอาจจะต้องตกแต่งอะไรนิดนึง ให้ผู้คนไม่เบื่อ โอ้โห ดู อย่าว่าแต่โยกเยกขยักไปมา <laughs> ม้าหมุน ม้าหมุนม้าใจของฉันคือนิ่งไปเลย <laughs> ทำไมพวกแกเป็นอย่างนี้ ทำไมพวกแกมีใหม่แล้วก็ลืมเก่า มันทำให้ฉันเจ็บปวดใจมาก เดี๋ยวเรามีการใส่ เอ่อ ตู้ เอ ที เอ็ม ไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราอาจจะโยกตรงนี้มาบังหน่อยเนาะ อีส่วนเห็ดฉันก็ยังไม่ได้ทำ โอ้ยตาย อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าจะทำยังไงต่อไป ด้านหน้าเนี่ย ยังไม่เสร็จง่ายนะฮะ ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะ อืม โอเค ฉันคิดว่าสวย เฮ้ย จริงๆมันอยู่บนอยู่ล่างวะเนี่ย เริ่มแปลกๆละ คิดว่าไม่ใช่ละ อันตัวนี้น่าจะต้องอยู่บนปะ โอ้ แย่ละ เรียกว่าแบบหลอกสายตาละกัน เห็ดโคนตรงนี้ มาบังสายตาตรงนี้ ส่วนเห็ดเราก็ยังไม่มีหัวเห็ดสักทีนะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องคิดมาก โอ้ มีเงินอยู่สิบแปดบาท แย่แล้ว แย่แล้ว เงินจะติดลบไหมเนี่ย อ้า ติดลบแล้ว ไม่นะ ไม่ ไม่ โอ้โห คนเยอะเกิน ขอเวลาปั๊มเงินสักแป๊บ เดี๋ยวจะมาทำต่อ เงิน เงินไม่ไหวแล้ว สามบาท วาย สามบาทไม่มีคนเข้า โอ้ ยังมีอยู่ แก เงินมันหายไปเรื่อยๆเลย ทำไงดีอะ ยกเยกขยักไปมาของเราต้องลดราคาลงปะเนี่ย อ่ะ เหลือห้าบาทก่อน ดึงคนมาก่อน ไม่งั้นมันไม่มีคนเข้าเลย เงินมันจะหาย ม้าหมุนเหลือหนึ่งบาท เอา <laughs> ไป ขึ้นให้หน่อย <laughs> แย่แล้ว โอ้ย เงินติดลบ มันก็เป็นไปได้นะคะเนี่ย จากที่เงินเดือน เงินไม่ติดลบกลายเป็นเงินติดลบขึ้นมาได้ เจ็บอยู่อ่ะ หนึ่งบาทมันจะไม่ได้อะไรนะ โอเค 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 เงินกำลังขึ้นละ ให้นางปั๊มแป๊บ <laughs> ทำไงดีอ่ะ มันไม่นิ่งเลย มัน stable มากๆ โอเค โอเค มาโยกเยก มีคนเล่นเยอะละ โอ้โห บริหารมาดีๆ จะมาเจ๊ง มัวแต่แต่งเกินน่ะ ลืมดูเงิน อย่าบอกว่าเราจะต้องกู้เงินนะ ไม่ ไม่ เกือบตายอะ เงินกำลังปั๊มแล้วฮะ โอเค รอแป๊บหนึ่ง น่าจะดีขึ้น ขอขึ้นเป็นเจ็ดบาทได้ไหมพี่พี่พี่ปี้ขอขึ้นเป็นเจ็ดบาทนะฮะ จะไม่พอกินกันฮะ ขอขึ้นเป็นห้าบาทนะฮะ มีคนเข้าไหม โอ้ยห้าบาทยังมีคนเข้าอยู่โถ คนรวยอยู่แล้วที่เนี่ย เข้าไปเลย ว้าย คนเดินหนี สี่บาทละกันครึ่งทาง ว้าย ทำไมมันติดลบขนาดนั้นน่ะ <laughs> เพิ่งหันมาเห็น แย่แล้ว อย่าบอกว่าสี่บาทมันแพงไป สามจุดห้า แล้วกัน อืม หรือว่าเรากำหนดค่าเข้าแพงไปหน่อย โอ้โอ้เออ เอาสักห้า เอาสักสิบไป โอเค ดีขึ้นนะ ขออนุญาตไปปั่นเงินก่อนนะฮะ เดี๋ยวกลับมาใหม่นะฮะ เพราะไม่งั้นถ้าไม่มีเงินเราก็จะสร้างอะไรต่อไปไม่ได้เลยอุ้ย พิงค์เวล เหมือนเขาบอกว่า พิงค์เวล เนี่ย มันจะเป็นเพนเพนเกินไปในการรอคิวเนาะ มัน มันไม่ดูไม่มีอะไร แต่ว่าเราไม่มีตังค์ที่จะตกแต่งทางก็อาจจะต้องรอแป๊บ รอแป๊บ ฉันก็อยากทำให้พวกเธออยู่หรอกนะ จริงๆแล้วน่ะ แล้วจะทำยังไงให้ตังค์มีมั่งอะ ไม่ได้รีเสิร์ชแล้วด้วย จะ อืม จะขอสินเชื่อก็เดี๋ยวจะเจ๊งกันไปกันใหญ่เนี่ย โอเค เงินเริ่มขึ้นแล้ว เพราะว่าไปลดราคาลงมันก็เลยขาดทุนอะเนาะ มี มีคนขึ้นอยู่ ห้าบาทอะ เราคัดเกรดผู้บริโภคแล้วกัน โอเค เงินเริ่มกลับมาแล้ว สบายใจ นี่เลย โอ้ เป็นมุมที่สวยงามมากนะฮะ เงินเรากลับมาแล้ว โอ้โห ดูสิ เงินเรากลับมาแล้ว แล้วก็สวยงามมากๆเลย เมื่อกี้ตอนกลางคืนอะ มุมเนี้ย สวยเนาะ ไหนดูซิ ขอเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืน อือหือ แจ่ม แจ่มสุดๆ นี่แหละที่ฉัน ที่ฉันคิดไว้ในหัวว่ามันจะต้องมี มีต้องมีแบบ มีวงล้อข้างหลังอ่ะ มีชิงช้าสวรรค์อ่ะ อ่า เงินกำลังปั๊มขึ้นมานะ เราอาจจะได้ตกแต่งเพิ่มได้นะคะ ค่อนข้างดีเลยนะ อ่ะ เขาบอกว่ามันเพลนไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวเรายังไม่กล้าขยับตัว เอาจริง พันกว่าบาทเนี่ยยัง ยังเสี่ยงมากนะ เราอาจจะยังไม่เริ่มอะไรมากกว่านี้ เดี๋ยวทางด้านนี้น่าจะเป็น เออ นี่แหละ โคสเตอร์ อยู่ทางนี้ได้ มองไปแล้ว ทางนี้ก็อาจจะเป็นเครื่องเล่นเล็กๆ โซนนี้เดี๋ยวทำเป็น เป็นโดม เป็นอะไรขึ้นมาให้เขาเป็นเครื่องเล่นเล็กได้นะคะ โอเค สวยมาก very good และ very well สมใจฉันสุดๆ เปิดไฟหน่อยครับ มองอะไรไม่เห็นเลย ขึ้นมา สองพัน ละ น่าจะดีขึ้น โยกเยกกลับมาแล้วลูก เมื่อกี้ สิบห้า บาทไปเลย ดูสิ สิบห้า บาทมีคนเข้าไหม ไม่เข้า ไม่เข้า อ่า แพงไป โอเค สิบสอง ก็ยังเข้าอยู่ อืม โอเค ได้ สิบสอง อ่ะ อันนี้แถวเริ่มน้อยละ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตกแต่ง เอ่อ พิงคูเวลของเรานะคะ เพราะว่ามันจะกินเงินไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ทำอะไรสักที สิบบาท เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าจะทำอะไรได้บ้าง ว้าย ตกใจหมด มันเกินไป เงินกลับมาแล้ว ขอปิดทางเข้าแป๊บนะ <laughs> คนจะได้มาทางนี้เหรอ เดินอย่างไกลอ่ะ อยากทำเป็นปราสาทจัง อยากทำเป็นปราสาทที่มีวงล้ออยู่ข้างบนจัง แต่ว่าจะเป็นไปได้ไหมเนี่ย เหมือนจะเจอตัวที่ลงล็อกละ อ่า เกเลย ไปทางลงเนี่ยสิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะฮะ ลงไม่ได้ <laughs> แย่แล้ว คนลงไม่ได้ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง กำลังหาทางลงให้อยู่ โอเค <laughs> แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ อ่ะ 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 ไปก่อน เอาแบบนี้ไปก่อน เออ เดินขึ้นไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะหาวิธีอีกทีหนึ่ง แต่ยังไม่รู้ว่าทำยังไง พิงค์เวลของเราต้องให้เสร็จภายใน อี พี นี้นะฮะ ไม่งั้นคนดูน่าจะแอบด่าอยู่ในใจแล้วว่าทำอะไรไม่เคยเสร็จสักอย่าง เออ แต่บางเรื่องก็เสร็จอยู่นะ หมายถึงเรียนหนังสืออะ อืม อะไรอย่างนี้ แย่แล้ว ฮึบ ปิดไว้ก่อน ไม่มีที่ลง ไม่มีที่ลงใช่ไหม ฉันต้องทำฐานปราสาทของฉันให้มั่นคงก่อนกะ อยู่ๆปราสาทมันจะ มันจะลอยแบบเนี้ย มัน มันใช่เหรอ ใช่ไหม เราอาจจะต้องเหลาปราสาทให้ดีก่อน เราขอใหม่เลยได้ปะ บังประตูทางออกไปหรือเปล่า ใช่ไหม อ่ะ ประมาณนี้ โอเค สะใจ เราอยากให้เป็นพื้นที่เป็นระนาบเดียวกัน ก็คือทางเข้าปราสาท เป็นอะไรกับปราสาทมากไหม มาเก็บมุม เป็นปราสาทสองฝั่งที่มันสามารถกระโดดหากันได้ นี่เป็นไง คิดมาแล้ว โอ้ ไม่ได้ทำไปมั่วซั่วนะ โอ้ คนมันจะเดินไม่ได้ดิ เล็กกว่านี้ไม่มีหรอ อ่ะ มาต่อตรงนี้ ทำให้มันเสร็จเร็ว เหลือสองพันกว่าบาทแล้วอ่ะ แล้วทำไมฉันไม่ใช้อันนี้แต่แรก <laughs> โอ้ย เหนื่อยตัวเอง เอาใหม่ ทำยากมากเลยนะ อี วงเวียนวงล้อเขาเนี่ย มา โอ้ สวยออก ปรับหน้าดินแป๊บ ว้าย ใหญ่ไป เออ แต่มันมันเข้ากับพิงคุมากเลยนะ เอาจริง มันก็น่ารักอะ เป็นปราสาทพิงคุอะ เปลี่ยนสีได้ไหม สีชมพูอ่อนๆ ก้า โอ้โห น่ารัก จี้ นี่ก็คือเป็นปราสาทของฝั่งนี้ใช่ไหม ที่เขาอยากจะกระโดดชับมา เอาให้มันอยู่ด้วยกันก่อน ไหมล่ะ ฮะ เฮ้อ เออ มันน่ารักอ่ะ ดูสิ ฮ่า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  <laughs> อุ้ยเหลือเงินอยู่เท่านี้แล้ว ยกแยกส้มเสร็จยัง ไม่ expensive เลย เราว่ามันโอเคนะ แต่คนว่า expensive เยอะ แต่คนก็จะมาอยู่ เรา เรา เราเอาฐานลูกค้าคนรวย <laughs> ละกัน เพราะตอนนี้เราต้องทำเงินเข้าแบบ เออ ส่วน ส่วนสนุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยจัดการส่วนอื่นให้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้เราเปิดให้เข้าก่อนดีกว่าไหม แกจะวนกลับมาอีกรอบเหรอ เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่สวยเลย แป๊บนึงนะ อาจจะต้องให้ลงแบบนี้ไปก่อนนะฮะ ปั๊มเงินอีกสักทีนะฮะ เอาล่ะ เราเล็งเห็นแล้วว่าเครื่องเล่นเราต้องใช้เวลามากแล้วก็เงิน <laughs> สลับติดลบอยู่อย่างนี้ ตัวเลือกแรก <laughs> ฉันต้องกู้ยืมเงินจริงๆอ๋อสักห้าพันก่อนได้ไหม ขอแค่ห้าพันก่อน มา จัดไป ขอห้าพันแล้วก็ขอไม่ลดราคานะคะ ใครจะขึ้นก็ขึ้น ใครไม่ขึ้นก็เรื่องของเขาแหละ เนาะ เราลดราคาไปกว่านี้ไม่ได้ มัน มันไม่ได้อ่ะ โอเค เลย เดี๋ยวเราจะทำเป็นเหมือนแบบว่าเป็น เป็นเขาเรียกอะไรปราสาทฝั่งเนี้ย ก็กระโดดมาฝั่งนี้ได้ อย่างนี้เลย ดีไหม ให้มันเหมือนเป็นปราสาทเดียวกัน คำถามคือ จะทำยังไงไอการตกแต่งของฉันเนี่ยแหละที่มันทำให้พังพินาศมานักต่อนักแล้ว แต่ว่าเราก็ยังทำ เพราะเราชอบ ชอบแกะอีกแล้ว <laughs> บอกเลิกเล่นมุกนี้ดิ เฮ้ย สวยเห็นไหม เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเจ้าหญิงยืนอยู่แถวๆนี้ด้วย เออ ไม่ไม่ ทำเป็นพลขับ พลขับอะไรของมัน ทางที่ดีทำทางลงให้เขาก่อนดีกว่า เอ้ย ทำทางขึ้นให้เขาก่อน อยากให้เขาขึ้นทางนี้แหละ วนมาใต้สะพานแล้วก็ขึ้นสู่บันไดตรงนี้ เออ จะเป็นทางขึ้นแบบปกติได้ไหมอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันไม่เหมาะกับเป็นเฮาฮะ ปึ๊บ เฮ้ย เป็นบันไดวนอย่างนี้สวยนะ ดูเป็นปราสาทมากๆเลยอ่ะ เราไม่ให้นาง ลงมาแบบง่ายๆหรอก แล้วเราก็วุ่นวายเห็นปะ เฮ้ย อันนี้สวย เป็นบันไดแบบ <laughs> เป็นบันไดอะไรวะ โอเค เปิดให้เล่นเลย ระหว่างทางเนี่ย เดี๋ยวเราจะ ขออนุญาตปิดก่อนได้ไหม อ่ะ เอนทานเข้ามาที่เดียวกันเลย อืม นี่แหละ คนกรุ๊ป A สบายใจแล้ว อืม นี่นะฮะ สบายใจจริงๆนะ <laughs> เรียบร้อย เปิดเลยค่ะ แปดบาทมีคนเข้าไหม ไม่มี เพราะว่าเขายังไม่เห็นใช่ไหม ว่ามันมีอะไรที่ดีกว่าเดิม ได้ เดี๋ยวเราทำให้ เจ๊งอีกแล้ว เจ๊งเก่ง อืม อ่ะ ที่เหลือรอตังค์ <laughs> รอตังค์ขึ้นก่อนนะ แป๊บนึง ใกล้ละ สิบสองบาท ขึ้นเถอะ สิบบาทก็ได้อะ ไป เฮ้ย สิบบาทยังไม่มีคนขึ้นอีกเหรอ เกินไป เฮ้ย สวนสนุกฉันประสบปัญหาอีกแล้ว คือพอไปเก็บค่าเข้าแพงอะ ค่าสวนสนุกเขาก็จะมองว่าแบบ มันไม่คุ้มกับที่เขาจะต้องมาจ่ายแพงอีกอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าสวนสนุกเราทางเข้าแพง ส่วน เอ่อ เครื่องเล่นเราก็จะต้องถูกลง ในความคิดของ เอ็น พี ซี อะนะ เนี่ย เขาบอกว่าแบบ เข้าทางเข้ามันก็แพงแล้ว แล้วทำไมอีนี่มันจะต้องแพงอีกอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เลยลดเหลือ <laughs> อย่างละสองบาท หนึ่งบาท อ่ะ ล่าสุด อันนี้เหลือสามเหรียญ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเก็บค่าทางเข้าแบบเยอะ ค่อนข้างเยอะ เราเก็บทางเข้าสิบห้าเหรียญ ถ้ามาเป็นครอบครัวเราเก็บสามสิบเหรียญเลย โอเค เราคิดว่าน่าจะดีขึ้น ก่อนนั้นมันไม่มีคนเล่นเลยอะ แบบไม่กล้าอัดเลยอะ ไม่มีคนขึ้นแม้แต่คนเดียวอะ เออ คิดดูดิ เนี่ยนี่ยังพอมีเนาะ เดินไปแบบ ชิลๆ ชิลๆ ขึ้นไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะได้มีตังค์ มาตกแต่งต่อ ก็พี่ไม่ขึ้นให้หนูจะเอาตังค์จากไหนเย้า ใช่ไหมล่ะ อ่ะ เดี๋ยวรอให้เขา เอ่อ ไอ้นี่ก่อนละกันเนาะ ปั๊มเงินขึ้นมาเรื่อยๆก่อน น่าจะดีขึ้น อ่ะ ค่อยๆขึ้นละตังค์ ลบเหลี่ยมลบมุม สวย โอ้โห ดูดี ดูดีแล้วดูสวยมากๆเลย วิ เงินจะลดอีกแล้ว เรายังไม่ทันได้เพิ่ม คุณคนนี้มายืนเล็งอยู่แถวๆนี้เลย มีเจ้าหญิงกับเจ้าชายอยู่แถวๆนี้ เป็นลาพันเซล โอเค ให้เขาปั๊มเงินก่อน แป๊บหนึ่ง เอาละ ตอนนี้เรากำลังลุ้นนะ ว่า โยกเยกแปดแปดแปดของเราจะเข้าสู่ เครื่องเล่นคลาสสิก เขาบอกว่ามันน้อยกว่าหนึ่งเดือน แต่นี่ก็ <laughs> นั่งรอมา จะสองเดือนแล้วอะ เขายังไม่เข้าคลาสสิกอีกอะ เงินไม่ขึ้นก็ทำอะไรไม่ได้ อุ้ย นี่ไง เข้าสู่คลาสสิกแล้ว เย้ โอ้โห คนเข้ามาแบบเนืองแน่น เราสามารถขึ้นเงินได้แล้วใช่ <laughs> ถ้ามันเป็นคลาสสิกเราสั่งแพงๆเลยได้ไหม ลองลองสักยี่สิบคนเข้าปะ <laughs> หันหัวกลับอย่างไว โอ้ย นอน นอน นอนไม่ไหว ยี่สิบบาทมันแพงไป สิบห้าก็ยังไม่มีคนเลยคิดดู ต้องกลับไปสิบสองราคาเดิมแล้ว โถเอ้ย ก็นึกว่าเป็นคลาสสิกแล้วจะแบบมีเงินเยอะอ่ะ ไม่หรอ โอเค แต่ว่าพอมันขึ้นคลาสสิก ค่อนข้างจะเงินกลับมานะ นี่เรากำลังคิดว่าตรงนี้อยากจะเป็นอีก เครื่องเล่นหนึ่ง เราเอาม้าหมุนออกไปแล้ว ม้าหมุนมาใจเดี๋ยวเอากลับมาใหม่ เพราะว่าตอนนั้นเงินมันน้อย ก็เลยขายไปก่อน แล้วก็ยังไม่รู้จะวางไว้ตรงไหน จะหาเจ้าหญิงเจ้าชาย เดี๋ยวเดี๋ยวไปหารอไว้ก่อน โอ้ย มันมีแต่ prince มันไม่มี มันไม่มี prince มันไม่มี prince มีแต่ princess เออ มีแต่โจ๊กเกอร์ วิ หิ่งห้อยอยู่ในน้ำ mermaid อยู่บนปราสาท ใช่ ที่นี่มันเป็นอย่างนี้แหละ หรือจะเป็น เจ้าหญิงตาเดียว พลธนู พลธนูครับ อันนี้คืออะไรคะ โอ้ ตายแล้ว โอ้โอ้ เอาโยกใหญ่ โยกใหญ่ ไม่น่า อันนี้ก็จะคึกคืนเกินไปหน่อย อันนี้อะนั่งอยู่บนนี้ได้ไหม คอยสอดส่องดูพวกเจ้า ก่อนอื่นฉันอยากได้เจ้าหญิงอะ มีไหมโอ้โห หนักเลย มังกรละกัน โอ้ย มังกรสีน่ากลัวไปหน่อย เฮ้ย ว่าไป ปราสาทที่มีมังกรเท่าไหร่วะเนี่ย สี่ร้อยสิบบาท โอเค พอมีตังอยู่ งอ มีมังกรรออยู่ตรงนี้ด้วยนะ วิเป็นมังกรอยู่ตรงน้ำดีกว่า มังกรเขาก็จะเฝ้าเจ้าหญิงใช่ไหม นี่เขากินน้ำได้ด้วย ว้าย กินอะไรอะ่ะ อยู่นี้ได้ปะ เออ ถึงจะเห็นว่าหางเขากระดุกกระดิก อ้าวละ มีมังกรคอยเฝ้าเจ้าหญิงอยู่ตรงนี้ แล้วจะหนีได้ยังไง มังกรก็ตัวสี ชมพูครับ มังกรน่ารักกับตัวสีชมพู เป็นมังกรไม่ที่ไม่น่ากลัวเลย เป็นมังกรยูนิคอร์นเลย มังกรตัวนี้ไม่ดุค่ะ เพราะว่าเป็นมังกรที่คอยช่วยเหลือผู้คนเนาะ มังกรพ่นไฟเป็นสีชมพูดีไหมตอนกลางคืน ไหนขอดูตอนกลางคืนหน่อยพ่นไฟได้ไหมกะ Special Effect เออ นี่แหละ นี่แหละ มังกรบอกว่ากูพ่นตลอดเลยเหรอ ก็ได้อะร้อนๆอะเฮ้ย เป็นมังกรย่าง เป็นสีชมพูนะ หม้อ เออ มันต้องแหงน โอ้โห แจ่มปะล่ะ อุ้ย สวยอ่ะ เฮ้ย อันนี้ โอ้ย อันนี้สวยมาก เออ เหมาะ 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 เดี๋ยวกันนะ เอาไว้ตรงไหนดี อืม ไว้ตรงนี้หนึ่งจุด ไว้ตรงนี้หนึ่งจุด โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ หกสิบวิ พลุจะขึ้นยังไงบ้าง ลุ้นน่ะ <laughs> ไม่เห็นขึ้นเลย อุ้ย ขึ้นแล้ว อ๋อ ทุกๆหกสิบวิ อุ้ย สวย อุ้ย ปุ่ม <laughs> อุ้ย สวยงามมาก เออ ไฟอ่ะ <laughs> ไฟอ่ะ อืม เป็นล้านอ่ะ อ่ะ เก้าอี้มา เผื่ออยากนั่งกับมังกรเนาะ นี่ นั่งให้หลังไหม้ไปเลย ขออนุญาตปั๊มเงินก่อนแล้วกันนะ แต่ว่าดูมุมนี้มันสวยมากจริงๆนะทุกคนดูดิ เดี๋ยวรอพลุขึ้นนะ พลุเลย รอพลุขึ้น มุมเนี้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้โห สวย เฮ้ย งั้นเราอาจจะต้องขอลาไปที่ พิงคูเบล ของเราก่อนนะคะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยอะ แต่ว่าเงินมันยังมีไม่เยอะ ก็เดี๋ยวไปปั๊มไปอะไรก่อน ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามมาดามเบิร์นเล่ยมากนะ อี พี นี้คือคูขาดสุดๆ เงินเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง แต่ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เย้